สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Asia Connect ค่ะ เรื่องแรกนะคะ ไปกันที่อินเดียค่ะ จากปัญหาอาชญากรรมที่มักจะเกิดขึ้นนะคะ กับเด็กและผู้หญิงก็ทำให้ตอนนี้ผู้หญิงอินเดียนั้นต้องหันมาฝึกศิลปะการต่อสู้เพื่อป้องกันตัวกันแล้วค่ะ
ผู้หญิงชนชั้นสูงและชนชั้นกลางในเมืองโคชิ รัฐเกรละ ทางตอนใต้ของอินเดียกำลังหันมาฝึกศิลปะต่อสู้โบราณที่เรียกว่าคาลารีปายตุ ซึ่งเชื่อว่าถือกำเนิดจากพราหมณ์นักรบ ซึ่งเป็นพระวิษณุจุติมาเกิด โดยศิลปะต่อสู้อายุ 3,000 ปีนี้จะเน้นการใช้เท้าเตะถีบ และการต่อสู้ด้วยอาวุธอย่างเช่นกระบี่กระบอง ครูผู้ฝึกเผยว่าความปลอดภัยกำลังกลายเป็นปัญหาที่น่าเป็นห่วงมากสำหรับเด็กและผู้หญิง เนื่องจากอินเดียมีคดีฆาตกรรมและคดีคุกคามทางเพศสูง อย่างเช่น คดีคนร้ายจับผู้หญิงโยนลงจากรถไฟ หรือคดีฆ่าข่มขืนที่มักจะเกิดขึ้นเป็นประจำ จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่เด็กและผู้หญิงจะต้องเรียนรู้และฝึกศิลปะต่อสู้ เพื่อให้เอาตัวรอดจากอันตรายเหล่านี้ ผลสำรวจโดยกองทุนพัฒนาสังคมอินเดียระบุว่า53%ของผู้หญิงวัยทำงาน รู้สึกไม่มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน โดยเฉพาะในช่วงเวลากลางคืนตามเมืองใหญ่ๆ ขณะที่มาตรการรักษาความปลอดภัยที่มีอยู่ในปัจจุบัน ก็ถือว่ายังไม่เพียงพอ
เรื่องต่อไปนะคะไปกันที่ประเทศจีนค่ะ เราจะพาไปดูการรีไซเคิลน้ำฝนในธุรกิจดอกไม้นะคะ ซึ่งสามารถลดค่าใช้จ่ายในการทำธุรกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพเลยล่ะค่ะ
การนำน้ำฝนมาใช้ส่งผลดีต่อธุรกิจดอกไม้ เพราะทำให้ผู้ประกอบการสามารถลดค่าใช้จ่ายได้ โดยหน่วยงานจัดการทรัพยากรน้ำของจีนระบุว่า ปัจจุบันมีโครงการบริหารจัดการน้ำกว่า 1,355 โครงการในกรุงปักกิ่ง หากเปรียบเทียบน้ำทั้งหมดที่กักเก็บไว้ใช้ จะเท่ากับทะเลสาบคุนหมิงถึง 3 แห่ง อย่างไรก็ตามการใช้น้ำฝนยังไม่เป็นที่ยอมรับในเมืองใหญ่อย่างกรุงปักกิ่ง นครเซี่ยงไฮ้และเมืองเซินเจิ้น ซึ่งมีอัตราการใช้ต่ำกว่า10%ส่งผลให้เกิดความแห้งแล้งและน้ำท่วมในหลายเมือง หลิวเจี้ยนเฉิงผู้ประกอบการธุรกิจดอกไม้ในกรุงปักกิ่งเผยว่าได้รองน้ำฝนไว้ในแท้งน้ำเพื่อนำมารดน้ำต้นไม้ทำให้ช่วยลดค่าใช้จ่ายได้ถึง40%จากเดิมที่เสียค่าน้ำ 23 บาทต่อดอกไม้ 1 กระถาง ก็ลดลงเหลือ 14 บาทเท่านั้น หลีโยอี้ผู้อำนวยการสำนักบริหารจัดการน้ำในเขตชุนอี้ในกรุงปักกิ่งกล่าวว่าสาเหตุที่คนหันมาใช้น้ำฝนและน้ำจากน้ำที่ท่วมกันมากขึ้นเพราะตระหนักได้ว่าการใช้น้ำใต้ดินจะส่งผลให้ดินทรุดขณะที่โครงสร้างพื้นฐานของเมืองในปัจจุบันก็เปลี่ยนไปทำให้เอื้อต่อการใช้น้ำฝนมากขึ้น
นอกจากจะช่วยลดค่าใช้จ่ายแล้วนะคะ การรีไซเคิลก็ยังช่วยลดการทำลาย แล้วก็ช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือ Asia Connect นะคะ อย่าลืมติดตาม Asia Connect ค่ะ เพราะ Asia Connect เพื่อคนไทยเข้าใจ Asia สวัสดีค่ะ